วันนี้มีข่าวดี ชาวนาได้เฮ รอรับเงินส่วนต่าง และเงินช่วยเหลือชาวนา สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 นะคะ วันนี้ก็มีข่าวดีนะคะสำหรับชาวนานะคะ ก็เตรียมตัวรอเฮได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะ ก็ได้ยืนยันแล้วนะคะว่าในวันนี้วันที่ 3 พฤศจิกายนนะคะ ในเรื่องของการประกันราคาข้าว และยางพาราก็จะเข้าครม.ในวันนี้นะคะ ก็คือวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 นะคะ ส่วนรายละเอียดนะคะ คุณอนุวัฒน์จัดให้ก็จะตามให้นะคะ ซึ่งวันนี้ชาวนาก็เตรียมรอรับฟังข่าวดีได้เลยนะคะ ซึ่งกระทรวงพาณิชย์นะคะ ก็ได้เปิดเผยโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ก็ได้เตรียมเข้าครม.ในวันนี้นะคะ เผยหลังอนุมัติก็จะจ่ายส่วนต่างราคาข้าวงวดแรกได้เลยนะคะ พร้อมกับสนับสนุนค่าบริหารจัดการและก็พัฒนาคุณภาพผลผลิตไร่ละ 1,000 บาทด้วยนะคะ นางมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ก็ได้เปิดเผยนะคะว่านายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้สั่งการให้กรมการค้าภายในได้ติดตามความคืบหน้าโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2563/64 อย่างใกล้ชิดนะคะ หลังจากที่โครงการได้ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบข.แล้วนะคะ โดยล่าสุดนะคะก็ได้รับแจ้งความเห็นจากกระทรวงการคลังเกี่ยวกับเรื่องประกันรายได้ข้าวแล้วนะคะ และก็ได้ประสานงานสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี หรือว่าครม.เพื่อบรรจุเรื่องนี้เป็นวาระเข้าที่ประชุมครม.ในวันนี้นะคะสำหรับการดำเนินการในขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่ครม.อนุมัติโครงการแล้วนะคะ ก็จะมีการจ่ายเงินส่วนต่างในโครงการประกันรายได้เกษตรกร โดยคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและก็กำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวก็จะพิจารณาและก็ออกประกาศราคาเกณฑ์กลาง จากนั้นธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือว่าธกส.ก็จะจ่ายเงินส่วนต่างเข้าบัญชีเกษตรกร โดยการจ่ายเงินส่วนต่างงวดแรกนั้น ก็จะจ่ายให้แก่เกษตรกรที่เพาะปลูกตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2563 และก็ระบุวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยวนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับชาวนาทั่วประเทศด้วยนะคะ ที่ในวันนี้นะคะวันที่ 3 พฤศจิกายน 2563 นะคะ เงินประกันรายได้ข้าวนะคะ ก็จะเตรียมนำเข้าที่ประชุมครม.ในวันนี้นะคะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะ ถ้าหากว่าทางช่องของเราทราบข่าวนะคะ ก็จะรีบนำมาแจ้งข่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ